เลย
โอเค วันนี้มาเล่นกันต่อ น่าจะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดแล้ว เพราะว่าเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวาน เมื่อวานวันที่สิบห้า
เอ้ยเราเล่นสี่คนว่ะ
วันนี้เราเล่นวันที่สิบหก แต่คลิปที่ลงเราจะลงไม่ใช่วันนี้แล้วกันเนี่ย
จะเป็นเป็นไหม
ไม่
แสดงว่าสองคนนั้นต้องเป็นฆาตกรหนึ่งคน
มึงไม่เป็นใช่ไหม
ใช่
โอเค เสียงดังชัดเจน ขี้เกียจทำ quest หน่อย
ไอ้สีดำ
พี่กลัวโดนฆ่านี่พี่ เพราะมันมี impostor แค่ตัวเดียว มันต้อง impostor ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ มึงบอกสองตัวได้ไง
ไม่ใช่ไงก็ตัวตัวเดียว
เออ เห็นบอกบอกพวกคุณว่า อยู่อยู่ด้วยอยู่ด้วย เออ อยู่ก่อนอยู่ก่อน
รออยู่ เราไปห้องตรงข้ามกับเจะแบงค์นะ ห้องเนี้ยเออ
เฮ้ยจะรีบไปไหน
สีน้ำตาลตามเรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่
แม่มันเจอคนมันไม่กล้าไม่กล้ามาเร็ว แต่ว่าสีน้ำตาล สีมันไม่ยอมทำภารกิจเราไปตรงนั้นไปทางนั้น
แล้วเราจะแบ่ง
ไปกดขยะ
ขยะกูไม่มี แต่พี่เติมน้ำมันก่อน
เสร็จแล้วสีดำไม่รู้ใคร
พี่อยู่นี่ พี่อยู่ตรงถังน้ำมัน
ของเราไม่ต้องเติมน้ำมัน ไปทำภารกิจนี้ต่อจะไปตามมา อุ้ยสีน้ำเงินอุ้ยเจอศพ
เนี่ย เฮ้ย โอเค รู้แล้ว ใคร
เออ
เอ้า เอ้า มันฆ่าเหรอ เฮีย ไม่ทัน รายงานไม่ทัน เฮีย พี่กดไม่โดน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงจะกดใช่ไหม
เออกำลังจะกดแล้วสี่คน
เฮีย มันมาข้างหลังพี่ไม่เห็นมันเลย
กำลังจะกดนะ
เฮียกดไม่ทัน ไม่ได้เป็น
ตอนนี้อย่าบอกดีกว่าเพื่อความมัน และบันเทิงของท่าน
มันจะแบ่งหรือเปล่า
สี่คนไม่สนุกเว้ย
เฮ้ยแบงเราเจอศพ
เจอศพ มึงเจอศพ
แล้วว่าเธอได้เป็นไหมเอ้ยอย่าบอกอย่าบอกลืมไป
ไม่ได้เป็น
แล้วว่าตัว L ตัว L เหรอ L เออตัวสีน้ำเงินสวย
เจอคนแพ้
เอ้าอะไรวะ
โอ้ย
โอ้อินบูเตอร์ แล้วทำไมเมื่อกี้เป็นอะไรวะเป็น
ยี่สิบสองวิหายวิ่งหนี
เจ้าแบงค์ เจ้าแบงค์
อะไร
เจอศพ
กูว่าแล้วเป็น เพราะมึงบอกมึงเจอศพแล้ว แล้วมึงมีอยู่สี่คนเล่น เฮ้ยหาห้องใหม่ได้เล่นสี่คนอยู่ตรงไหน
เออไม่ไม่หนุกเลย
เออ กูบอกแล้วโหวตเลสไม่มีใครโหวตกันเสียเสียเงินก็ไม่โหวต โง่ เสียเงินไปยี่
มีคนตาย
เดี๋ยวกูหาให้เอง
มีเจอศพ
โอเคเดี๋ยวเราเตรียม
เบลล่า
เราไปพิมพ์ให้เราดีกว่า
เฮ้ย
สิบคนแล้ว
V G
ตัวเจ้าแบงค์อะ
M
ตัวเจ้าแบงค์อะ
N W Q
สิบคน คนที่สิบสวย
สุดท้ายเลย
ตอนนี้บอกหรือว่าไม่บอก
ฮะ บอกหน่อยก็ดี
เออบอก
เพราะพี่เคยเจอ เพราะอย่างพี่บอกว่าพี่เคยเจอแล้วพวกที่มันแบบฆ่าเพื่อนแล้วมันไปบอกอะ แล้วเพื่อนที่ตายมันไปบอกคนที่ยังไม่ตายทีอะ
ถ้าใครเป็น impostor ก็บอก
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
เออ
เฮ้ยด่านอะไรวะ
จำไม่ได้เหรอด่านครั้งแรก
ไม่ค่อยเคยเล่นนะ
อุ้ยมันเป็นเหล็กจังวะ
เจ้าเจ้าแบงค์
เออจะเป็นนี่เล่นทำยังไงวะภารกิจนี้
กดกดปุ่มไปเรื่อยเห็นปุ่มสองสี่ปุ่มไหมกดไปเรื่อยให้มันเล็กลงอ่ะ
เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์
กดให้มันหายไป
เจ้าแบงค์
อะไร
เจอศพของไอ้บังเจอศพ
เสร็จแล้ว
ศพตรงไหนนี่ยังบางยังเล่นอยู่เลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้ซูมอะไรวะเป็น
ดูดาวส่องไปเรื่อยอุ้ยดู
แล้วส่งไปเรื่อยๆ
ส่องส่องดูว่าไม่ให้หาดาวเลย
มันให้หานี่ไหมเนี่ย
เจ้าแบงค์เจอศพ
นะ เออหาไอ้ดาวคล้ายๆแบบนั้นหาไปเรื่อย เร็วๆดูดูค่า เดี๋ยวเผื่อมันมาสองตัว
โอ้ยไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไฟดับเหรอนี่
ไม่เจอ เฮ้ยไม่ใช่เออไป เฮ้ยแบง
เฮ้ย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 
แบงแบง
มาสองตัว ตามพี่มาหน่อยนี่
กำลังไป
สีส้มอ่ะเออ
ไหนนี่
ตามพี่มาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆไม่ใช่อะไรอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อยนี่มาห้องนี้ เอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ เดี๋ยวก็มาห้องนี้ห้องนี้เห็นพี่พี่ยังอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
มันทำไมล่ะ
ทำไม
ศพสีเขียว
ศพ เจอศพศพเขียว
เขียวเข้มเขียวเขียวเขียวเข้ม
ศพ
อุ้ยตายแล้วสองตัวสี่ตัวเลยอะ
โอ้ยศพเขียว
เออ
สี่ตัวตายไปแล้ว
โอ้ ย
เป็นอะไร
อืมไอ้บังตาย ไอ้บัง
ใช่
ตายสองคนเลย จริงเจะเป็นก็ตายเหรอ
ไม่ มีพี่ตัวสีส้ม
แต่
เห็นไอ้ตัวสีน้ำตาลอยู่
ไหน
นี่ไงพี่ตัวสีส้มฮะ
กับเราไหม เห็นไอ้ตัวสีน้ำตาลอยู่กับเราแต่มันไม่กล้าทำเฮ้ย รู้ว่าไง
พี่มันเป็นแต่มันไม่กล้าฆ่า
เออ
มันไม่ไม่กล้าฆ่ามันไม่ฆ่าหรอก
โหวตแล้ว โหวตเลยนะ
ฆ่าไม่ได้
โหวตเลยสีน้ำตาล
พี่เดายากว่ะ
เออโหวต
เออถ้าสีน้ำตาลก็สีน้ำตาล ว่าไง โอ้ยเฮียสองสอง
โอ้ดูคนโหวตเราสองคนเลย
<laughs> สองคนคนละสะ
ผิดอะไรวะ
แต่ไม่โดนโหวต <laughs> แต่ไม่มีใครออกนี่ รุนแรงตามพี่มา
เอาเลย
มันแหลกวะ เออนี่นี่พี่อยู่นี่ก่อน อยู่พี่อยู่นี่ก่อน อยู่พี่อยู่นี่แป๊บนึง โอเค
ไปทำตรงนู้นก่อนไป
นี่เหรอ เออรุ่นรันฟาร์มตามฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ไปฟังอีกฝั่งนึง
นี่ทำไงพี่แบง
ฮะเหมือนเดิมอ่ะอุ้ย สองตัว
ตายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ยัง มึงยังอยู่ที่เดิมเหรออ๋อมาแล้ว
ไม่เราทำนี่ตรงนี้ทำไงล่ะ
แบงเล่นมา
อะไรล่ะ
ไอ้แบง ตรงนี้ทำไงอะ
ฮะ สแกนไงเอ้ยเดี๋ยว
สแกนอะไรวะ
กดไปเรื่อยๆ
กดตรงไหน
กดปิดกดปิดอีกรอบดิ เออแล้วกดใช้ เอ้ามันไม่สแกนให้วะ
กดแล้วตัวสีน้ำตาล
น้ำตาลกับสีชมพูเออว่าได้สีน้ำตาลจริงเลยเล่นต่อ
เออ
เล่นต่อเล่นต่อ
โอเคเลย
โอ้ยมีคนใส่แมสเหมือนกันเว้ย
แล้วคนใส่แม่
เปลี่ยนเปลี่ยนสีดีกว่า
มีคนนั่งด้วย
เฮ้ยสีน้ำเงินจะได้สีน้ำเงินเออ
เฮ้ยเงินเงิน แบงค์พี่แบงค์
กูจะใช้ พี่จะใช้ skin แบบนี้จนกว่าจะหมดโควิด
ไอ้บังให้เล่นนี่
ต้องไปเล่นแต่หน้าแบบ
สิบคนแล้วอะเฮ้ยเริ่มแล้ว
อืมอย่าตามนะ
มาค่ะ แบงค์
ไม่ได้เป็น
เราเป็น impostor
มา
กับตัวสีชมพูระวังนะ
เออกู
โอ๊ย
โอเค
เราแกล้งทำ
เออเดี๋ยว
เราแกล้งทำ
นี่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 สีขาวเดี๋ยวพี่คุณเพื่อนมัน
แบงค์อยาก
ไฟดับก่อนไฟดับก่อนดับไฟก่อน
เราแกล้งทำ
ดับถูกไหม
แต่แบงค์อย่ามาอยู่ใกล้เราเลย ไปหาคนที่ฆ่าก่อน เอ้า
ศพ
สีชมพูสีชมพูฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยวขวาแล้วมา
โถ่เอ้ย ไปแล้วเฮีย สัตว์เลยเปิด Discord พิง โอ้ยไม่นะ
โอ้โอ้ โอ้
ไอไม่ได้เป็น
ผมขอเล่นได้ไหมเกม
โอ้โห
ไม่ได้พี่โอ้
สุดยอดไปเลย
ขอเล่นเกมนี้ได้ไหม
สุดยอดฮะ
ขอเล่นเกมนี้
ไม่ใช่มันไม่ใช่เกม
อืม
บ้าไหม
ตัวเกม
ดูเนี่ยเป็นเกม
<laughs> มีการกดไลค์ เหลือเราคนเดียวแบง
เออเดี๋ยวพี่เป็นช่วย
มันขอเล่นไหนที่นี้
ยังฆ่าไม่ได้เลย
ที่นี้ขอเล่นหน่อยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวพอสักเหลือประมาณสัก
เจอเป้าหมาย
เหลือ ถ้าเกิดเหลือสักสองคนน่ะรุ่นรันก็
จบจบ เฮ้ย
เราฆ่าพอดีมันกดในนั้นพอดี วัดก่อนวัด
ฆ่าเร็วเร็วจังวะ
เอาไปบอกไง ไอตัวสี
เดี๋ยวพี่ก็ไม่รู้พี่ทำทำเนียนด้วยทำเนียนแบบไม่รู้เรื่องเลย
วัด วัด
ไม่รู้พี่ skip บอก skip
ไปคลิปดีกว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นตะแบงเล่นยากเลยเกมนี้
เออยังยากอยู่
เออใครเป็นวะ
พี่แบงค์ไม่เล่นหรอ
เพื่อร้อนร้อนไม่เอาออกออก
พี่แบงค์ไม่เล่นหรอ
ไม่เล่นฟังเพลงพี่เล่นอันนี้อยู่
เล่นอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเกมที่เหมือนไอ้บังเล่นน่ะ ถามแปลกๆเอาแล้วใครโหวตกู
เราไม่โดน
ไม่ไม่ไม่หรอก
เฮ้ยฆาตกรเราเล่นเนียนนะฆาตกร
เออ
แบงค์ตีเนียนตีเนียน
เออนี่นี่นี่ซ้อนซ้อนรุ่นนั้นนี่มาซ้อนมาซ้อนซ้อนซ้อนแล้วฆ่าทุกคนหนึ่งอะ ซ้อนให้ดีนะมา เออไม่ได้ไม่ไม่ทันแล้ว นี่นี่รุ่นซ้อนพี่นี่
เราทำภารกิจเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ภารกิจที่ไหนมันทำไม่ได้ ฆาตกรมันทำภารกิจไม่ได้ ไอ้ที่มันขึ้นโผล่ข้างๆอ่ะมันมันหลอก เทคท้าได้ทำตีเนียนเนี่ย
หาคนอยู่ คนอยู่ไหนวะ
คน
คุณไปมึงสู้กันยังไง คนอยู่ไหนหมดวะ
เฮ้ยนี่นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี่สีม่วงสีม่วง เออนั่นแหละ
โหวตโหวตเลยแบงค์
เดี๋ยว
เจอศพ
ออฟฟิศ
อืมไอ้ดังตาย
คนเนียนไหน
ไอ้แบงค์นั่นคืออะไรอ่ะ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ฮะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
โจ๊กเกอร์
จะแบงค์โหวตเลยเหลือจะเป็นคนเดียวแล้วรีบโหวต ตัวสีขาวโหวตตัวสีขาวเราโหวตตัวสีขาว
อ่ะ โอ้ยโหวตหมดเลย กูเชื่อแล้ว
มันเชี่ย
เหลือกี่ตัววะ สองสามสี่ ลุงรันฆ่าอีก
ใส่กี่ตัว
ฆ่าอีกสอง เดี๋ยวรันฆ่าอีกตัวนึงแล้วฆ่าพี่เลยนะ แต่อย่าพึ่งก่อน หาจังหวะก่อน โอ้ยสงสารไอ้ดังว่ะไอ้ดังโดนลุมสกรรม เอาชิป มึงยังมีหน้าเล่นเกมอีกแค่
ตาดาขนาดนั้นไม่สำนึก
ไม่สำนึกเออกูเห็นแล้วมึงปล่อยมันโดนตีอยู่
เจอคนก็บอกด้วยนะ
ไม่เจอใครนี่
ดีนะผมไม่โดนด้วยมา
ฆ่าคนยัง เพราะมันเหลืออีกสองคนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะ
ยังไม่ฆ่าทุกคนมันมันวิ่งตามติดกันเลยอะ
นะไปดูร้าน
หนึ่งสอง
ไม่ได้
มันอยู่ด้วยกันเลยอะ
เอาเลย
เนี่ยรุดรันต้องฆ่า
ต้องฆ่าใครสักคนแต่มันอยู่ด้วยกัน
เออรุดรันฆ่าพี่เลยก็ได้แล้วก็ไปฆ่าตัวนั้น นี่นี่พี่อยู่พี่อยู่นี่ข้างๆหลุม
มาที่กลุ่มปุ่มนั้นได้ไหม
รุดรันมาฆ่าพี่เลย
ปุ่มไหนวะ มาที่ปุ่ม ปุ่มกดสคริปต์ เราฆ่าตัว
ปุ่มรายงานนะนะ
เราฆ่าตัวสีดำนะ
เออมาฆ่าพี่เลยนี่
เดี๋ยวหกห้า
นี่นี่พี่อยู่ข้างในฆ่าเลยเอาเลย
สอง
เอาเลยไม่ต้องฆ่านี่เอาเลยถ้าอยากชนะเออเรียบร้อยชนะ มึงชนะเลย
ไป
ตัวเราทำสำเร็จเนี่ย เอาอีกไงแล้วรอ
มันฆาตกรนี่ไม่เคยโดนโหวตเลยใช่ไหมใช่ไหม
เออ แล้วเป็นสาย
ข้าจะไปต่อจ้า
ไม่ต้องนับสามสองหนึ่งแล้ว เพราะพี่บอกให้ฆ่าคือฆ่าเลยไม่ต้องนับแล้ว
ไม่มันฆ่าไม่ได้ไงมันยังไงนั้นอยู่
กูดาวอ๋อ นึกว่าแบบนับอะไร นึกว่านับอะไร
สิบคนแล้ว มาดูกันว่าใครเป็น
ไม่กดเลยสิบคนละ กดคนละ
เดี๋ยวกี่นาทีแล้ว สิบแปดนาทีแล้วคลิปสุดท้าย
เราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเหมือนกัน
เจอใช่ไหม
ลืมอยู่
เด็กแล้วนี่นี่มานี่เสียเงินที่อยู่นี่
บังบังไหม
เรามาแบบพี่ส้ม
อ่าบังเป็น
เขาบอกอยู่ไม่ได้เป็นมึงบ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดังบอก
เออจะเป็นทำไมมันไม่สแกนนั่นเราว่านี่
เฮ้ยเฮ้ยสีเหลือง ไอ้เหี้ยสีเหลืองเป็น ระวังสีเหลือง ระวังสีเหลือง
เฮ้ยเจอ จะแบ่งสีฟ้าไหม
ฮะ
จะแบ่งศพสีฟ้าไหม
เออสีน้ำเงินนั่นแหละ <laughs> ตบพี่
เออโอเค โวยละ
โหวตโหวตสีอะไรนะ ข้าไปเมื่อกี้
เหลือง
ผมจำไม่ได้เลย
โง่
เหลืองข้าวแป้งโหวตเหลือง
กูบอกอยู่สีเหลือง
เหลืองข้าว
เหลืองใช่ไหม
เออสีเหลือง หลบไปสัตว์
เอ้า
อะไร
ไอ้เวน
ไอ้เหี้ย ก็เหมือนฆ่าไปโหวตฆ่าเองโหวตเอง
มันเล่นตรงเนี้ย
มันเป็นสีแดง
ก็มันยังไม่แบบนี้
เฮ้ย
คนโง่เลยมึงชนะแล้ว
มีสีดำด้วยว่ะ
ชนะแล้วกดเล่นดิ